สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spicyone นะครับ วันนี้เนี่ยผมเนี่ยได้มีโอกาสนะครับ ได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับ คือการซ่อมแอร์นะครับ ซึ่งในชีวิตผมเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ทำอะไรแบบนี้ ต้องขอบคุณพี่อุ๊ดแล้วก็พี่โด่งนะครับ ที่ให้ประสบการณ์แล้วก็สอนผมนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมคิดกับสิ่งที่มันเป็นเนี่ยแตกต่างกันมากเลยครับ สิ่งที่ผมคิดก็คือแบบนี้นะครับ
แอร์ตัวนี้แหละค่ะที่เสีย ซ่อมดีๆนะคะ
ความเป็นจริงเนี่ย <laughs> เอ่อบอกตรงมันสนุกนะครับ
ฝึกงานเด็กฝึกงาน
ฝึกงาน
ผมชอบแบบลุยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย งานลุยๆแบบนี้เนี่ยมัน happy นะครับ
เฮ้ยเชี่ยอันตราย
เฮียน่ากลัวว่ะ
ยิ่งเพื่อนร่วมงานดีก็ยิ่ง happy เข้าไปใหญ่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมทำอะไรไปบ้าง ก่อนอื่นเนี่ยนะครับ ผมก็จะต้องปีนบันไดขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะว่าตัวแอร์ของมันเนี่ยนะครับอยู่ข้างบน ซึ่งบ้านสมัยเก่าเนี่ยเขาจะเอาแอร์ไว้ข้างบน ส่วนถ้าเป็นบ้านที่สร้างใหม่เนี่ยตัวแอร์จะอยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพี่วุฒิพี่โด่งเนี่ยจะต้องแกะแอร์ตัวเก่าเนี่ยออกมานะครับ แล้วก็ใช้รถเครนเนี่ยยกออกมานะครับ
ลงลงคน
นี่มันติดอันนี้ว่ะ
เออ
เนี่ยติดอันเนี้ยข้างล่าง
เออเอาเออเอานั้นเอาให้ขน
เอาน็อตออกเลยปะเนี่ย
เอาลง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 เอาไอ้แล้ววินเอานี่ทำ
เอาเอาละ
อันนี้ไปทำ
แล้วผมไปทำอะไร
ไอ้นี่ทีมเนี่ย แบกไอ้ตรงเลยนะ
อันนี้เหรอ
เออ
อันนี้เหรอหรือว่า
เออ
อ๋อให้มันไปอย่างงี้ใช่ไหม
ให้มันตรง
อ๋อให้มันตรงมาอย่างงี้นะ
เออ
ใช้ไงวะ
ตรงลงลงเราเป็นแบบ มันที่นี่
อ๋อโอเค
เออโอเค เป็นไงฝึกงาน
อันนี้ยังไม่ร้อนนะถ้าหน้าร้อนในโคตรเลย
ไอพี่ผม
แต่เวียวินมันนี่อยู่แล้ววินเด็กบ้านนอกเขาสู้งานอยู่แล้วเนาะพี่เนาะ
ผมจิ๊บจิ๊บไอ้นี่ผมพูดจริง
เออเออใช่พี่ยังทำได้เลย
ผมชอบงานแบบนี้มากกว่าทำงาน
ลุยนะ
เออ
ถ่ายอยู่นะ
มันลูกผู้ชายเลย
ไอ้โด้งหักมาทางนี้
หักเหมือนผมเนี่ยพี่
ไม่ได้หักเอาให้มันตรงแล้วเรียบเรียบนะเข้ามา เออนั่นแหละเออนั่นแหละให้มันตรง ข้างในมันจะมีท้อเขาเรียกว่า
พอแกะเสร็จเนี่ยนะครับ เราก็จะทำการเอาอุปกรณ์นะครับ ตัวเชื่อมแล้วก็เหล็กขึ้นมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาสายเนี่ยนะครับ ผูกเข้ากับตัวแอร์ตัวเก่า แล้วก็ให้เขายกลงไป รถเครนเนี่ยนะครับ ของที่นี่เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดตอนที่ผมถาม
โจง
นะครับ
เอาไปลอง
เขาคิดชั่วโมงละ ร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ
เออเอาลอยไปนั่น
รอด
อืม
รอด
No no stand.
No stand.
ต้องยกเหรอหรือไง
ดึงดึง
อ๋อ ดึงเหรอ
เออ
Here, make it tight.
Yeah.
เดี๋ยว
ดึงพอพอ
Okay.
โอเค
เราเนี่ย
ของ
It's gonna be a little move, so careful a little.
Really slow, please.
เฮ้ยพี่โด่งเราอยู่ตรงนี้ดีป่ะเนี่ย
เฮ้ยช่วยกันดิ
อ้าวอ้าว
ค่อยๆจับเลย
เออ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวมันจะ
มัน slow
โอ้โห
เดี๋ยวนะค่อยๆนะ เออ
จับไม่อยากไปชนตรงรถ
เออเออเออโอเคปะ
Put it down. Put it down.
ได้ไม่ตรง
ไม่ตรงอ่ะต้องอย่างนี้เหรอ
โอเค
เนี่ย
โอเคโอเค
So on the bottom, we need to keep it straight.
โอเค
เดี๋ยว
Just a little.
พี่ต้องยก
Okay, that's good. Okay.
อ๋อโอเคแล้วนะ
Here we go.
มันจะขึ้นเลย
อันนี้เหรอพี่
เออนั่นแหละ
พาไปอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ใช่เหรอ
ลอยล่องมาแล้วนะเออพาไปเลย มันกันลมออก
อ๋อ professional ครับ professional
ฝึกงานเด็กฝึกงาน
ตึกฝึกงานใหม่ เมื่อกี้เครนมานี่วิ่งกันแทบไม่ทัน
Real slow, please.
อ๋อได้ที่ก่อนให้เขา
เราไม่ต้องนะ
We can drop it.
อันนี้ชั่วโมงเท่าไหร่
ตัว
เฮ้ยพี่หมา ทำอย่างนั้นนะ
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยน่ารัก
อย่าหลอกมันซ่องคนไม่ได้ อืม
อยู่ติดไปเลย
ต้องรอ
โอ้มันยังคุยกันอยู่เลยพี่
มันไปใจยิ้ม
เดี๋ยวต่อท่อนี้มาครับพี่โด่งบอกเมื่อกี้มาตรงนี้ครับผม
เนี่ยมันนู่นเลย
<laughs> ช่างโด่งช่างโด่ง
อย่าง
แล้วมันก็เดินไปทิ้งตรงนู้น ครับ
ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
ส่วนสายไฟปล่อยให้พี่วุฒิจัดการนะครับ
วัน เมื่อเมื่อนั้นเป็นไงเตะบอลเนี่ย
ไม่หนุกเลยพี่
เออ
มันไม่ได้เตะนี่
แต่ไป
ไม่ใช่วันอังคารอ่ะ
ผมดูผมดูก็รู้แล้ว
อ๋อวันนั้น
อ๋อมันคาสนุก
พาทีมชนะ
<laughs>
มันบอกว่าจริงจริงว่า
พี่จิมยิงแบบว่า
มันบอกว่าผมพาทีมชนะเพราะงั้น
ติดแล้วครับผม ภารกิจวันนี้ก็จบลงไปได้ด้วยดีนะครับ กับการซ่อมแอร์ครับไม่มีใครเป็นอะไร ก็ <laughs> อ่าสนุกมากครับวันนี้ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ happy ครับ ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าเวลา เขาเรียกคนมาซ่อมแอร์ยกเครนอย่างเงี้ยนะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยหนึ่งหมื่นเหรียญ <laughs> ถึงหมื่นสองนะครับประมาณนี้ได้ ซ่อมแอร์โห บอกตรงๆ ผมจะเลิกเล่นหุ้นแล้วก็ไปซ่อมแอร์โดยตรงแล้วครับ เอาเป็นว่า วันนี้นะครับ ขอบคุณพี่อุ๊ดแล้วก็พี่โด่งมากครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม